เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดบ้านหงาว ตั้งอยู่ หมู่ที่ 1 ตำบลหงาว อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง การขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ของชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาว โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ด้านวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของชุมชน ชุมชนวัดบ้านหงาว มีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับชื่อบ้านและประวัติความเป็นมาของคำว่าหงาว มีที่มาจากคำว่าโง้ ซึ่งเป็นภาษาจีน แปลว่า วัวป่า เนื่องจากหงาวมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีวัวป่าอาศัยอยู่มาก จึงเรียกทุ่งแห่งนี้ว่าทุ่งโง้ ต่อมาเพี้ยนเป็นทุ่งหงาว และยังมีอัตลักษณ์ที่สำคัญซึ่งประกอบไปด้วย เหมืองแร่ดีบุก ในพื้นที่ตำบลหงาวมีแร่ดีบุกจำนวนมาก พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ท่านคอซูเจียง ได้เข้ามาบุกเบิกการทำเหมืองแร่ และหลวงพ่อดีบุก เป็นพระพุทธรูปในอุโบสถ สร้างขึ้นด้วยแร่ดีบุก มีความหมายว่าความดีที่บุกเอาชนะความชั่ว พ่อตาหลวงแก้ว ชาวตำบลหงาวสร้างศาลขึ้นในชุมชน เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทั้งด้านการประกอบอาชีพ และความเชื่อในเรื่องการเจ็บป่วย ชุมชนวัดบ้านหงาว มีสถานที่และสิ่งก่อสร้าง รวมทั้งสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยว ได้แก่ วัดบ้านหงาว พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ศูนย์มรดกดีบุกสยาม บ้านภูหญ้า ภูเขาหญ้าหรือเขาหัวล้าน น้ำตกหงาว ศูนย์วิจัยป่าชายเลน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง ภูหงาวดาวดึงส์ และลั่นทะเลฟาร์ม ด้านวัฒนธรรมประเพณี ชุมชนมีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่น ได้แก่ ประเพณีตักบาตรเทโว มีประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรจำนวนกว่าพันคนทุกปี ประเพณีวันสงกรานต์ มีการสรงน้ำหลวงพ่อดีบุก รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ รวมทั้งมีการแสดงระบำบ้านหงาว ประเพณีสวดกลางบ้าน ประเพณีลอยกระทง และยังมีประเพณีของชาวมุสลิม คือวันฮารีรายอ และเทศกาลคเนศจตุรถของชาวฮินดู รวมทั้งเทศกาลเชงเม้งของชาวไทยเชื้อสายจีน ด้านศิลปะการแสดง มีการแสดงได้แก่ ระบำร่อนแร่ ระบำบ้านหงาว ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์ชุมชน มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ได้แก่ มะม่วงหิมพานต์ ปลาตีนไม้แกะสลัก ผ้ามัดย้อมใช้สีจากไม้โกงกาง กระปุกออมสินเต่ามงคลจากกะลามะพร้าว น้ำนมกาหยูและไอศกรีมกาหยู ผลิตภัณฑ์จากผ้าปาเต๊ะ ได้แก่ กล่องทิชชู่ หมอนรองคอ ด้านอาหาร ชุมชนมีเมนูที่เป็นอัตลักษณ์ ได้แก่ ลองหมี่ แห่จี่ ลอกอยอก ขนมอาโป้ง หมี่ฮกเกี้ยน ยาวเย โรตี ห่อหมกปลาทะเล และยังมีชุดอาหารหนึ่งสำรับ 5 เมนูไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย ชุมชนได้รับรางวัลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เช่น รางวัลสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี ระดับจังหวัด รางวัลคุณธรรมวัดบ้านหงาว รางวัลคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น รางวัลชุมชนบวรออนทัวร์ รางวัลโอท็อปวิลเลจ ชุมชนมีร้านอาหาร คาเฟ่ แหล่งเรียนรู้ และร้านขายของฝาก ตลอดเส้นทางในชุมชน ในช่วงเย็นของทุกวันอาทิตย์ จะมีถนนคนเดินที่ตลาดหงาว นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยว ชิม ช็อป อาหารและผลิตภัณฑ์ในชุมชน ชุมชนมีที่พักหลากหลาย มีโรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ และหอพักมากมาย เดินทางสะดวก สามารถพักได้ตามความสนใจ ชุมชนมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการ ได้แก่ ห้องน้ำ ทางลาด ที่จอดรถ ชุมชนมีสโลแกนคือ ธรรมชาติน่าแล เหมืองแร่น่าดู กาหยูหลอยแลง
เราจะรับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยใช้รถสองแถวไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองนะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ
ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะมีศาสนาหลายศาสนา มีทั้งพุทธก็ดี อิสลามก็ดี คริสต์ก็ดี ก็ยังอยู่ร่วมกันได้ โดยที่ไม่เกิดปัญหาในสังคมขอเจริญพร
ชุมชนยลวิถี วัดบ้านหงาว เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามคงอยู่ตลอดไป
เที่ยวชุมชนยล
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ